สวัสดีค่ะ คุณกำลังฟัง อิคิ Podcast ใช้ชีวิตแบบที่อยากมีชีวิต
วันนี้การออกกำลังกายคือส่วนหนึ่งของชีวิตคุณหรือยังคะ สวัสดีค่ะ มิ้ง รัชยา ผดุงตันตระกูล และนี่คือออกกำลังกายคือชีวิต Podcast สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ออกกำลังกายคือชีวิต Podcast ที่จะมาแบ่งปันวิธีการออกกำลังใจอย่างไร ทำให้การออกกำลังกายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต และวันนี้พบกันเช่นเคยนะคะ กับมิ้งรัชยา ในตอนที่มีชื่อว่ากฎ 4 ข้อตัวช่วยฝึกสติด้านการรับประทานนะคะ หลายๆท่านได้ยินหัวข้อแล้วอาจจะมีคำถามนะคะ ว่าอ้าววันนี้ไม่พูดถึงเรื่องออกกำลังกายหรอแต่มิ้งมีความคิดอย่างนี้ค่ะ มิ้งมีความคิดว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยที่เริ่มคิดหรือ เริ่มดำริที่อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองด้วยการออกกำลังกายนะคะ มักจะมีเป้าหมายในการควบคุมน้ำหนักในการทำให้สุขภาพดีขึ้นนะคะ ในการที่อยากจะทำให้มีรูปร่างที่ดีขึ้นมาควบคู่กันนะคะ แล้วถ้าเราอยากจะสุขภาพดีขึ้น หรือมีรูปร่างหรือน้ำหนักที่ดีขึ้นนะคะ สิ่งหนึ่งที่ขาดไปไม่ได้เลย ก็คือนิสัยการรับประทานที่ดีนะคะก็สิ่งนี้เนี่ยคือเหตุผลหนึ่งนะคะ ที่เป็นที่มาที่สำหรับมิ้งที่อยากจะมาพูดเกี่ยวกับนิสัยการรับประทานที่ดีใน Podcast ตอนนี้นะคะ ส่วนเหตุผลอีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือว่า ช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมานะคะ มิ้งรู้สึกว่าตัวเองเริ่มปล่อยตัวปล่อยใจ ตามใจตัวเองในการรับประทานมากขึ้นนะคะ เมื่อเปรียบเทียบกับ ตอนเริ่มออกกำลังกายใหม่ๆที่มิ้งมีวินัยทางด้านการรับประทานมากกว่านี้นะคะ พอเริ่มปล่อยตัวปล่อยใจไปในระดับหนึ่งนะคะ มันก็ ตัวมิ้งเองก็เริ่มคิดว่าน่าจะปล่อยตัวเองไปแบบนี้ไม่ได้แล้วนะคะ น่าจะต้องหันกลับมามีวินัยในเรื่องการรับประทานให้ได้เหมือนช่วงแรกๆของการออกกำลังกายนะคะ ดังนั้นเนี่ย ในช่วงปี 2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ มิ้งก็พยายามควบคุมตัวเองนะคะ ให้รับประทานอย่างมีวินัย เหมือนช่วงแรกๆนะคะ แต่ผลก็คือนะคะ พอเริ่มแล้วก็มีอันต้องพ่ายแพ้อย่างไม่เป็นท่านะคะ ทำให้รู้สึกผิดและต้องกลับมาเริ่มใหม่หลายครั้งหลายคราวนะคะ จนกระทั่ง สักประมาณช่วง เดือนกันยาตุลาคมปีที่ผ่านมานะคะ มิ้งก็มองว่า เอ๊ะ เรา มันน่าจะมีอะไรที่ไม่ถูกไม่ควรนะคะ ถ้าเราลองวิธีเดิมแล้วก็ต้องมาเริ่มใหม่หลายๆครั้งเนี่ย ถ้าวิธีเดิมมันใช้ไม่ได้ผลเนี่ย เราอาจจะต้องปฏิวัติแล้วก็ลองวิธีใหม่ดูนะคะ สำหรับการฝึกนิสัยที่ดีในการรับประทาน ดังนั้นวันนั้นเนี่ยก็เลยบอกตัวเองว่าจากที่เคยต้องบังคับควบคุมตัวเองนะคะ ให้ต้องรับประทานอย่างมีวินัยเท่านั้นเท่านี้วันต่อสัปดาห์นะคะ ก็เลยเปลี่ยนเป็นเราจะไม่บังคับตัวเองแล้วนะคะ แต่เราจะรับประทานอย่างมีสตินะคะ รู้ว่าอยากทานก็ทานนะคะทานให้หายอยากทานแต่พอเหมาะและทานแต่พอดีนะคะเมื่อลองใช้วิธีนี้ค่ะผลที่ได้ก็คือว่ามิ้งรู้สึกว่าเราควบคุมนะคะเจ้ามนุษย์พฤติกรรมจอมเกเรทางด้านการรับประทานในตัวเราได้ดีขึ้นนะคะเราและมนุษย์จอมเกเรคนนั้นเนี่ยรู้สึกว่าเรามีการเดินบนเส้นทางเดียวกันมากขึ้นนะคะเดินในจังหวะที่สอดคล้องกันมากขึ้นเมื่อทำวิธีนี้ไปได้สักพักหนึ่งอะค่ะสักประมาณเดือน2เดือนเนี่ยก็ประจวบกับการที่มิ้งได้ไปอ่านหนังสือที่ชื่อว่า Your Money or Your Life นะคะซึ่งผู้เขียนเนี่ยได้เขียน section เล็กๆ section หนึ่งนะคะในหนังสือที่ชื่อว่ากฎ4ข้อที่ช่วยให้เราไม่ต้องกลับไปลดน้ำหนักซ้ำแล้วซ้ำอีกนะคะพอมิ้งได้อ่านเนี่ยมิ้งก็รู้สึกว่า วิธีที่เราเดินมาเนี่ยมันก็น่าจะเป็นวิธีที่ถูกทางนะคะเพราะว่าสิ่งที่ผู้เขียนแนะนำเนี่ยมันก็ จะคล้ายๆกับสิ่งที่มิ้งปฏิบัติอยู่นะคะแล้วก็ยังได้เทคนิคต่างๆที่เสริมเพิ่มเติมเข้าไปด้วยนะคะก็เลยเป็นเหตุผลนะคะที่วันนี้เนี่ยอยากจะมาแบ่งปันกฎ4ข้อนี้นะคะซึ่งมิ้งขออนุญาตเรียกให้ง่ายนะคะจากกฎ4ข้อที่ช่วยให้เราไม่ต้องกลับไปลดน้ำหนักซ้ำแล้วซ้ำอีกนะคะมิ้งขอเปลี่ยนหัวข้อเป็นกฎ4ข้อตัวช่วยฝึกสติด้านการรับประทานแทนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่ากฎ4ข้อนั้นมีอะไรบ้างกฎข้อที่1นะคะผู้เขียนบอกว่ารับประทานเมื่อหิว นะคะกฎข้อที่2เนี่ยผู้เขียนก็บอกว่ารับประทานสิ่งที่ร่างกายเราต้องการจริงๆนะคะกฎข้อที่3รับประทานแต่ละคำแบบมีสติรู้ตัวและกฎข้อสุดท้ายนะคะข้อที่4ก็คือหยุดรับประทานเมื่อร่างกายได้อาหารเพียงพอแล้วนะคะพอมิ้งอ่าน4ข้อนี้เนี่ยในใจมิ้งรู้สึกแบบ พูดขึ้นมาเลยนะคะว่าว้าว ไม่คิดเลยนะคะว่าจะได้รับ4เทคนิคนี้จากนักเขียนชาวตะวันตกนะคะชาวตะวันตกเพราะมิ้งมีความรู้สึกว่านี่มันคือการฝึกสติทางด้านการรับประทานอย่างแท้จริงเลยนะเนี่ยนะคะซึ่งก็เป็นอะไรที่มิ้งค่อนข้างประทับใจนะคะและค่อนข้างเซอร์ไพรส์เล็กๆว่าจะได้มารับเทคนิคนี้จากนักเขียนชาวตะวันตกสำหรับกฎข้อที่1และข้อที่2นะคะที่บอกว่ารับประทานเมื่อหิวกับรับประทานสิ่งที่ร่างกายต้องการจริงๆอะค่ะมิ้งมีความรู้สึกว่าสิ่งนี้เองเนี่ยมันคือการสร้างสติก่อนรับประทานนะคะเพราะว่าถ้าปกติเนี่ยค่ะเราไม่มีสติก่อนรับประทานเนี่ยมันมีความเป็นไปได้สูงมากเลยนะคะว่าเราจะรับประทานไปเรื่อยๆรับประทานอย่างอำเภอตามอำเภอใจนะคะถ้าเราตั้งสติก่อนรับประทานด้วยการพิจารณา2คำถามนี้นะคะก็คือ เราหิวหรือยังนะคะกับรับประทานสิ่งที่ต้องการร่างกายเราต้องการจริงๆคือสิ่งที่เรากำลังจะทานเนี่ยค่ะมันมีประโยชน์ต่อร่างกายของเราไหม นะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการถามคำถาม2ข้อนี้ก่อนที่จะรับประทานเนี่ยมิ้งรู้สึกว่ามันเหมือนกับการ ที่เราใส่เกราะนะคะป้องกันการติดอาวุธก่อนลงสนามชกจริงนะคะเราจะไม่ลงไปสู้ด้วยมือเปล่านะคะอีกทั้งเนี่ยทำให้เราเนี่ยค่อนข้างสโลว์ดาวน์นะคะก่อนที่จะรับประทานนะคะ เพราะว่าการที่เราได้ตั้งหลักก่อนเนี่ยมิ้งมองว่ามันเป็นเกราะกำบังที่ดีนะคะที่จะไม่ให้เรารับประทานตามอำเภอใจนะคะเพราะว่ากิเลสด้านการลิ้มรสเนี่ยมิ้งมองว่าเป็นกิเลสตัวที่ใหญ่มากๆตัวที่แข็งแกร่งมากๆแล้วก็เป็นตัวที่เอาชนะยากมากๆเลยนะคะลองจินตนาการตามมิ้งดูนะคะว่าเมื่อไรก็ตามเนี่ยค่ะที่เรานำสิ่งที่ชอบ เราชอบทานนะคะเข้าปากไปแล้ว1คำนะคะมิ้งไม่รู้ทุกท่านเป็นยังไงนะคะแต่สำหรับมิ้ง อะไรในโลกนี้ก็จะมาหยุดเราไม่ได้แล้วนะคะจนกว่าสิ่งนั้นเนี่ยจะหมดจานนะคะหรือไม่ก็มารู้ตัวอีกทีก็คืออิ่มจนแบบ ขอโทษนะคะที่ต้องใช้คำนี้จนยัดชิ้นต่อไปเข้าปากไม่ไหวแล้วนะคะก็ถึงจะพอได้เพราะฉะนั้นนี่มิ้งมองว่าก่อนจะรับประทานนะคะอย่าลืมพิจารณานะคะว่าเราหิวหรือยังนะคะแล้วก็สิ่งที่กำลังจะรับประทานมีประโยชน์หรือเปล่านะคะจากนั้นเมื่ออาหารเริ่มเข้าปากนะคะเราก็พยายามที่จะรับประทานแต่ละคำแบบมีสติรู้ตัวนะคะอย่างเมื่อกี้เนี่ยเราเหมือนกับว่าเราใส่เกราะติดอาวุธก่อนลงสนามใช่ไหมคะแต่ขั้นตอนนี้เนี่ยมันเหมือนกับว่าระหว่างเราลงสนามแล้วอะค่ะเราก็พยายามจะรับประทานอาหารแต่ละคำแบบมีสติรู้ตัวสำคัญนะคะก็คือว่ามิ้งมองว่าถ้าเรามีสติรู้ตัวไปควบคู่กับการรับประทานเนี่ยเราจะไม่ทานเร็วนะคะหรืออย่าทานเร็วนะคะเพราะการทานเร็วเนี่ยจะทำให้สติของเราเนี่ยไม่ทันกิเลส เราจะมารู้ตัวอีกทีนึงก็อาจจะเป็นจุดที่แบบกินไปเยอะมากแล้วจนอิ่มไปมากแล้วนะคะอิ่มเกินพอดีไปมากแล้วเพราะฉะนั้นยิ่งเราค่อยๆทานเท่าไหร่นะคะจะทำให้เรามีสติไปพร้อมๆกับการรับประทานนั้นนะคะแล้วก็ค่อยๆพิจารณาร่างกายของเรานะคะค่อยๆพิจารณากระเพาะของเราว่าโอเคเริ่มอิ่มหรือยังเริ่มเต็มหรือยังนะคะเมื่อเราเริ่มรับรู้ได้นะคะว่าเราเริ่มอิ่มแล้วแม้จะไม่สามารถหยุดได้โดยทันทีนะคะแต่เราก็จะเริ่มค่อยๆแตะเบรกแล้วก็สโลว์ดาวน์ก่อนที่จะหยุดรับประทานได้นะคะแล้วก็เราก็จะหยุดรับประทานได้ใน เขาเรียกว่าในความรู้สึกของความอิ่มที่มันพอเหมาะพอดีนะคะไม่อิ่มมากเกินไปนี่เป็นสิ่งหนึ่งนะคะทำให้เราเนี่ยไม่รับประทานจนเกินพอดีนะคะสำหรับประสบการณ์ส่วนตัวของมิ้งเองนะคะมิ้งมีความรู้สึกว่า จริงๆแล้วอะค่ะการออกกำลังกายเป็นกิจวัตรเนี่ยมันสร้างจิตสำนึกที่ดีทางด้านสุขภาพโดยภาพรวมของเราอยู่แล้วนะคะคำว่าสุขภาพโดยภาพรวมของมิ้งเนี่ยมันก็อาจจะเป็นทางด้านการพักผ่อนนอนหลับนะคะเพราะว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยที่เรามีเป้าหมายที่จะไปออกกำลังกายในตอนเช้านะคะเพราะฉะนั้นมันจะเป็นไปโดยอัตโนมัตินะคะว่าในคืนก่อนหน้าเนี่ยเราก็ไม่อยากปล่อยให้ตัวเองพักผ่อนไม่พอหรือนอนดึกนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการออกกำลังกายจริงๆก็จะสร้างจิตสำนึกที่ดีให้เราในเรื่องของการนอนหลับพักผ่อนนะคะอีกเรื่องนึงที่จะเป็นเรื่องจิตสำนึกทางด้านสุขภาพที่ดีเนี่ยก็คือจิตสำนึกทางด้านรับประทานทางด้านการรับประทานด้วยนะคะเพราะว่าตัวมิ้งเองอะค่ะ ก่อนที่จะมาออกกำลังกายอย่างจริงจังนะคะ มิ้งก็มีนิสัยการรับประทานที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ เช่นมันหมูนี่ชอบมากนะคะ น้ำหวานเนี่ยอย่างน้อยๆก็ต้องมีวันละแก้วนะคะ ข้าวหรือแป้งก็เรียกว่าจัดหนักจัดเต็มนะคะ แต่เมื่อมิ้งมีการออกกำลังกายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตแล้วอะค่ะ มิ้งจะรู้สึกว่าเรารักตัวเองมากขึ้นนะคะ ไม่อยากที่จะทำร้ายตัวเองด้วยพฤติกรรมของตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจิตสำนึกทางด้านการรับประทานอาหารที่มิ้งได้มานะคะ ก็คือพวกเนื้อสัตว์ติดมันเนี่ยจะเลิกทานนะคะ เลิกรับประทาน พวกน้ำหวานนะคะ ก็จะเลิกทานเลย คือถ้าทานก็คือจะสั่งว่าไม่เอาหวานเลยนะคะ พอเราทานเนี่ยแรกๆเราก็จะทานไม่ค่อยได้หรอกค่ะ แต่พอเราทานไปจนเราคุ้นชินเนี่ย การกลับไปทานหวานเนี่ยกลับกลายเป็นสิ่งที่เราทานไม่ได้นะคะ แล้วก็อาหารประเภทแป้งเนี่ยก็ พยายามจะกินอาหารที่เรียกว่าข้าวกล้องหรือข้าวไรซ์เบอร์รี่แทนข้าวขาวนะคะ อันนี้เนี่ยก็จะสามารถทำได้เป็นกิจวัตรนะคะ แต่พอมาพิจารณาให้ดีนะคะ ให้ดีๆแล้วเนี่ย นอกจากเรื่องการพักผ่อนนะคะ นอกจากเรื่องการรับประทาน 3-4 อย่างที่มิ้งได้พูดมาก่อนหน้านี้อะค่ะ มิ้งคิดว่าจิตสำนึกด้านสุขภาพเนี่ยที่มิ้งพอจะดูแลหรือทำได้เป็นกิจวัตรนะคะ ก็จะมีแค่ 3-4 เรื่องนี้แต่ในความเป็นจริงอะค่ะ มันยังมีอีกหลายๆเรื่องที่มิ้งอยากจะทำให้ดีขึ้นนะคะ โดยเฉพาะการรับประทาน เพราะโดยนิสัยมิ้งโดยดั้งเดิมอะค่ะ เป็นคนที่กินเยอะ กินจุ แล้วก็กินหนักนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย แม้ไม่ได้ทานจุกจิก ไม่ได้ทานนอกมื้อนะคะ แต่ในมื้อเนี่ยจะกินหนักมากๆนะคะ ส่วนของหวานนะคะ แม้ว่าจะไม่ได้ทานเครื่องดื่มที่มีความหวานแล้วนะคะ แต่เบเกอรี่นะคะ ก็ยังเป็นของที่มิ้งแพ้ทางอยู่เสมอ แก้ไม่ได้สักทีนะคะ ประเด็นก็คือนะคะ พอมิ้งมาออกกำลังกายเนี่ยค่ะ ก็จะมีจิตสำนึกทางด้านสุขภาพโดยภาพรวมในระดับหนึ่งนะคะ แต่ในปีแรกๆเนี่ยค่ะ มิ้งทำได้ค่อนข้างดีนะคะ ทำได้ค่อนข้างดีเลย ก็คือว่า อาทิตย์หนึ่งมี7วันเนี่ยค่ะ6วัน ก็จะเป็นวันจันทร์ถึงวันเสาร์เนี่ยมิ้งจะค่อนข้างรับประทานอย่างมีวินัยมากนะคะเช่นจะไม่ทานของหวานเลยในวันจันทร์ถึงเสาร์นะคะรับประทานอาหารแต่พอดีนะคะทานสิ่งที่มีประโยชน์แล้วก็เราไปปล่อยตัวปล่อยใจให้เต็มที่ในวันอาทิตย์นะคะซึ่งนับเป็น cheat day ของมิ้ง1วันต่อสัปดาห์นะคะสิ่งที่ปรากฏก็คือว่าในวันอาทิตย์มิ้งจะเต็มที่มากๆจริงๆนะคะเหมือนกับว่าโอเควันจันทร์ถึงเสาร์เราอดมามากแล้วค่ะวันอาทิตย์เนี่ย มักจะเป็นทุกสัปดาห์นะคะมิ้งจะสั่งเค้กมาทาน3ก้อนแล้วทานรวดเดียวทีเดียวหมดใน10นาทีนะคะช่วงที่มิ้งมีวินัยในช่วงเริ่มแรกนะคะ 2-3 ปีแรกในการออกกำลังกายเนี่ยค่ะมิ้งก็ทำได้นะคะโดยการมี cheat day 1วันนะคะ แต่พอพ้นจาก 2-3 ปีมาแล้วอะค่ะด้วย กิเลสของเราที่ถูกกดไว้นะคะมันเริ่มปะทุแล้วมันเริ่มแข็งแรงขึ้นมานะคะมันก็ประกอบด้วย2อย่างนะคะ1ก็คือ มิ้งมองส่วนหนึ่งก็คือ กิเลสมันเริ่มปะทุขึ้นมาเพราะมันถูกกดไว้ใช่ไหมคะอีกส่วนหนึ่งก็คือมิ้งเริ่มที่จะชะล่าใจตัวเองด้วยนะคะเพราะว่าการที่มิ้งออกกำลังกายเป็นประจำสม่ำเสมอ6วันต่อสัปดาห์ค่ะการที่มี cheat day 1วันแล้วปล่อยตัวปล่อยใจให้ตัวเองอย่างเต็มที่นะคะมันไม่ได้ทำให้ร่างกายมิ้งเนี่ย แย่นะคะคือทุกอย่างร่างกายน้ำหนักก็ยังโอเค รูปร่างก็ยังโอเคนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยรู้สึกชะล่าใจนะคะก็เลยเริ่มปล่อยตัวปล่อยใจนะคะจาก cheat day นะคะ1วันต่อสัปดาห์กลายเป็น cheat few days นะคะก็คือ 2-3 วันต่อสัปดาห์จากนั้นก็กลายเป็น cheat week นะคะ cheat month แล้วก็ต่อเนื่องมาเป็น cheat year แล้วก็ต่อเนื่องมาเป็น cheat หลาย year นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย พอถึงจุดหนึ่งก็อย่างที่เล่าในตอนแรกอะค่ะว่ามิงเริ่มรู้สึกว่าพฤติกรรมการรับประทานของเราเนี่ยไม่ค่อยดีแล้วนะคะมันเริ่มส่งผลให้เห็นทางร่างกายนะคะคนนอกอาจจะไม่เห็นนะคะแต่เรารู้ตัวเองนะคะว่าร่างกายของเราเนี่ยไม่เหมือนเมื่อก่อนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมิงก็เริ่มตั้งเป้าหมายกลับไปตั้งเป้าหมายให้ตัวเองใหม่นะคะว่า เราจะกลับไปมีวินัยเหมือนช่วงแรกที่ออกกำลังกายนะก็คือ วันธรรมดาเนี่ยเราจะรับประทานอย่างเข้มงวดและมีวินัยแล้วก็จะไปปลดปล่อย1วันต่อสัปดาห์นะคะปรากฏว่านะคะรอบนี้เนี่ยทำไม่ได้ต่อเนื่องเป็นหลัก 2-3 ปีเหมือนช่วงแรกๆนะคะคือทำแล้วเนี่ยก็มีเหตุให้ต้องเพลี่ยงพล้ำแล้วก็ต้องลองยอมแพ้แล้วมาเริ่มใหม่อยู่เสมอนะคะเพราะว่าหลายๆครั้งเนี่ยค่ะเวลาเรากดหรือบังคับจิตใจตัวเองเนี่ยค่ะในใจของเราเนี่ยมันจะมีสักวันหนึ่งที่มันจะถึงจุดที่มันร้องในใจนะคะขออนุญาตนะคะ มันจะร้องในใจว่าไม่ไหวแล้วโว้ยอยากต้องไปหาอะไรกินแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือพอถึงจังหวะนั้นเนี่ยค่ะอะไรก็จะห้ามมิ้งไม่อยู่แล้วนะคะก็จะมักจะจบด้วยการกิน กินที่ตามใจตัวเองมากนะคะกินเยอะแล้วก็อย่างอะไรที่เกิดเป็นประจำก็คือเนี่ยค่ะซื้อเค้ก3ก้อนมารับประทานในทีเดียวกันนะคะหมดในพริบตาภายใน10นาทีนะคะเมื่อเสร็จสมอารมณ์หมายเป็นที่เรียบร้อย วันรุ่งขึ้นตื่นมาเราก็จะตื่นมาพร้อมความรู้สึกผิดนะคะว่าเฮ้ยเมื่อคืนเราทำอะไรของเราไปเนี่ยนะคะเราก็กลับมาบอกตัวเองว่าเอ้ยไม่เอาแล้วนะเดี๋ยวเริ่มต้นใหม่กลับไปมีวินัยเหมือนเดิมนะคะแล้วก็เหตุการณ์แบบนี้มันก็กลับกลายเป็นเดจาวูวนกลับไปกลับมาหลอกหลอนมิ้งซ้ำแล้วซ้ำเล่าหลายครั้งหลายครานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่มิ้งบอกนะคะว่า พอมิ้ง 1-2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมิ้งเพลี่ยงพล้ำด้วยวิธีนี้มาหลายครั้งนะคะก็เป็นเหตุให้ต้องมาพูดคุยกับตัวเองอย่างจริงจังนะคะว่าถ้าวิธีเดิมเนี่ยมันไม่ได้ผลเนี่ยเรามีความรู้สึกว่าเราต้องลองวิธีใหม่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอมิ้งมาคิดย้อนไปเนี่ยตัวมิ้งเองอะค่ะไม่เคยเอาชนะมนุษย์พฤติกรรมจอมเกเร ได้ด้วยการบังคับเขาเลยนะคะด้วยการบังคับด้วยการไม่ให้อิสระเขาเนี่ยค่ะมิ้งจะไม่เคยเอาชนะเขาได้เลยนะคะ พอมาคิดพิจารณาให้ดีเนี่ยเวลาที่มิ้งเนี่ยสามารถเอาชนะพฤติกรรมจอมเกมนุษย์พฤติกรรมจอมเกเรได้นะคะก็คือการชวนเขามาเป็นพวกเรา เท่านั้นนะคะมิ้งมีความรู้สึกว่ามันจะเป็นหนทางที่ประสบความสำเร็จมากกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะจากวันนั้นเนี่ยก็เลยบอกตัวเองว่า งั้นเราจะเลิกบังคับแล้วนะคะเราจะเลิกบังคับตัวเองแล้วนะคะ เราจะไม่มีเป้าหมายในแง่ของการที่จะรักษาวินัยในการรับประทานให้ได้6วันต่อสัปดาห์เหมือนเคยนะคะแต่เราเนี่ยจะมีเป้าหมายในการสร้างนิสัย ในการรับประทานที่ดีเป็นการทดแทนนะคะเหมือนการออกกำลังกายนะคะช่วงแรกๆที่มิ้งบอกว่ามิ้งอาจจะ ไม่ได้ตั้งเป้าหมายแบบโอ้เราต้องออกกำลังกายให้ได้เท่านั้นเท่านี้ภายในเวลานั้นนะคะแต่เราจะมีเป้าหมายใหญ่ๆก่อนนะคะว่าเราอยากจะสร้างกิจวัตรนี้ให้เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเรานะคะมิ้งก็เลยหันมาตั้งเป้าหมายทางด้านการรับประทานด้วยวัตถุประสงค์แบบนี้เช่นเดียวกันนะคะนั่นก็คือเลิกบังคับตัวเองนะคะว่าจะไม่กินอะไรเมื่อไหร่นะคะแต่จะพูดคุยกับตัวเองและมีสติก่อนรับประทานนะคะว่าเราอยากมีวันนี้เราอยากทานอะไรนะคะเราก็จะทานอย่างมีสตินะคะ คือทานแค่พออิ่มทานแค่พอหายอยากนะคะระหว่างทางเนี่ยระหว่างการทานเนี่ยก็ไม่ทานแบบพายุเข้าแบบเมื่อก่อนนะคะการทานแบบพายุเข้าแบบเมื่อก่อนของมิ้งก็คือ ซัดหนักซัดแรงซัดไม่หยุดนะคะสิ่งที่ มิ้งมักจะสังเกตตัวเองนะคะว่าเวลาเรากินอย่างกับพายุเข้าเนี่ยมักจะเป็นช่วงเวลาที่เราปล่อยให้ตัวเองเนี่ยหิวมากๆนะคะมากๆมากๆจนอะไรก็ไม่สามารถยับยั้งเราได้แล้วนะคะพอถ้าถึงจุดนั้นเนี่ยเราจะกินแบบพายุเข้าแล้วก็มิ้งมักจะเป็น the last stand อยู่บนโต๊ะอาหารอยู่สม่ำเสมอและก็หลายๆครั้งนะคะอย่างเพื่อนๆกับครอบครัวมิ้งอะค่ะมักจะเรียกมิ้งว่าไดโวนะคะนั่นหมายความว่าเราสูบทุกอย่างที่ขวางหน้านะคะแต่ปัจจุบันนะคะมิ้งเริ่มนะคะแทนที่จะรับประทานแบบนั้นก็พยายามที่จะกำหนดเวลารับประทานอาหารนะคะก็คือโอเคช่วงเช้าเราก็รับประทานใช่ไหมคะแล้วก็ช่วงบ่ายเนี่ยก็อาจจะ ไม่ได้รับประทานตอนเที่ยงพอดีนะคะอาจจะเป็นช่วงบ่ายคล้อยนิดนึงนะคะเพื่อที่ว่าโอเคช่วงเย็นเนี่ยเราจะได้ไม่หิวมากนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะมิ้งจะไม่ปล่อยให้ตัวเองหิวจัดนะคะเวลานอกมื้ออาหารเนี่ยมิ้งมักจะพกอะไรติดตัวไว้บ้างนะคะเช่นกล้วยหรือธัญพืชอัดแท่งนะคะหรือแม้กระทั่งพวก น้ำเต้าหู้นมถั่วเหลืองนมถั่วประเภทต่างๆนะคะก็จะพกติดตัวไว้เพื่อที่ว่าถ้าเราหิวน้อยๆเนี่ยเราจะหยิบขึ้นมารับประทานเพื่อประคองอารมณ์ตัวเองนะคะไม่ให้ไปถึงจุดที่หิวจนหน้ามืดตามัวนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะหลัง 17 นาฬิกาเนี่ยมิ้งพยายามจะไม่รับประทานของหนักแล้วนะคะจะกินอาหารที่เบาๆอย่างผลไม้เหมือนกันนะคะก็คือจะเป็นประเภทอาหารที่พกไว้นะคะพวกผลไม้ พวกนมถั่วต่างๆน้ำเต้าหู้นะคะที่ไม่หวานเลยหรือจะเป็นพวกธัญพืชอัดแท่งนะคะก็จะรับประทานเท่านั้นนะคะหลัง 17 นาฬิกานะคะส่วนของหวานนะคะ ยังอยู่ในชีวิตมิ้งเหมือนเดิมนะคะแต่จะอยู่ในรูปแบบที่เรามีสติในการรับประทานมากขึ้นนะคะคือมิ้งจะไม่บอกว่าโอเคเราทานได้1วัน1ต่อสัปดาห์แล้วนะคะแต่เราจะพิจารณานะคะว่าถ้าวันไหนอยากตอนไหนอยากก็จะทานนะคะแต่เราจะทานแบบมีสตินะคะก็คือทานแค่พอหายอยากก็พอนะคะเช่น เวลาไปเดินห้างกับคุณโอนะคะคุณโอ life partner มิ้งที่ได้มาพูดคุยกันเมื่อ2สัปดาห์ก่อนนะคะเวลาเราเดินผ่านร้านไอศครีมเนี่ยค่ะเราก็อยากทานนะคะอยากทานพอถามตัวเองในใจว่าอยากทานใช่ไหมใช่ก็เข้าไปทานนะคะ ก่อนที่จะสั่งนะคะจริงๆตอนแรกเราก็จะมีหมุดหมายนะคะว่าเฮ้ยถ้าเราจะกินด้วยกัน2คนเนี่ยเราจะสั่งถ้วยใหญ่นะคะแต่เมื่อเรามีการสอบหรือพิจารณาใจตัวเองนะคะว่า โอเคเราจะทานแค่พอดีนะคะมันจะมีเสียงในใจพูดขึ้นมาค่ะว่าเอ้ย กินแค่หายอยากไม่ใช่หรอเพราะฉะนั้นเนี่ยสั่งถ้วยเล็กเนี่ยก็น่าจะโอเคแล้วนะก็น่าจะทำให้หายอยากได้แล้วนะคะดังนั้นเนี่ยเวลาสั่งจริงแทนที่จะสั่งถ้วยใหญ่นะคะก็สั่งแค่ถ้วยเล็กนะคะอย่างสเวนเซ่นเนี่ยมิ้งก็จะมี เมนูที่ทานประจำนะคะก็จะเป็นถ้วยเล็ก89บาทแบ่งกันทาน2คนก็ เรียกว่า ทำเราอิ่มเอมกับของหวานไปได้สักระยะหนึ่งเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ในส่วนของมิ้งนะคะที่เริ่มรู้สึกกลับมา มี วินัยในการรับประทานหรือควบคุมนิสัยการรับประทานได้ดีขึ้นเนี่ยค่ะก็เกิดจากหนึ่งก็คือ เราไม่บังคับตัวเองแล้วนะคะแต่เราจะพิจารณาว่าถ้าเราอยากเราก็ปล่อยให้ตัวเองได้รับประทานแต่รับประทานแบบมีสติและพอเหมาะนะคะ ข้อ2ที่สำคัญนะคะอย่าปล่อยให้ตัวเองหิวจัดนะคะถ้าหิวจัดอะไรก็เอาเราไม่อยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะพกอาหารเบาๆติดตัวไว้เสมอนะคะพิจารณาตัวเองระหว่างวันนะคะถ้าเริ่มเกิดอาการหิวน้อยๆนะคะก็หยิบขึ้นมาทานได้บ้างนะคะเพื่อประคองอารมณ์ของตัวเองไว้แล้วก็หลัง 17 นาฬิกาก็จะ พยายามไม่รับประทานของหนักแล้วนะคะส่วนของหวานก็อนุญาตตัวเองเช่นเดียวกันนะคะไม่ได้มีกฎตายตัวว่าจะกินได้แค่วันไหนของสัปดาห์นะคะอยากทานก็ทานนะคะแต่ทานแต่แค่หายอยากทานแต่พอดีนะคะก็สิ่งที่มิ้งได้นะคะจากกิจวัตรนี้นะคะมิ้งยอมรับนะคะว่า มิ้งยังทำไม่ได้ 100% นะคะมีช่วงที่หลุดบ้างแต่ถ้าหลุดก็ไม่ได้หลุดยาวนะคะไม่ได้หลุดยาวเหมือนเมื่อก่อนที่หลุดเป็นเดือนหลุดเป็นปีนะคะพอเราหลุดไปสักพักรู้ตัวเราก็กลับมานะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยค่ะการที่ ใช้เทคนิคนี้เนี่ยเข้ามา พยายามฝึกนิสัยทางด้านการรับประทานที่ดีเนี่ยมิ้งจะมีความรู้สึกว่าทำได้ดีขึ้นนะคะแล้วก็ที่สำคัญทำด้วยใจที่ผ่อนคลายมากขึ้นแล้วก็มีรู้สึกเรามีช่วงเวลา ในความรู้สึก ผิดหลังจากรับประทานน้อยลงนะคะแล้วก็ที่สำคัญไม่รู้สึกทรมานจากการอดหรือรู้สึกหิวโหยนะคะเพราะว่าตัวมิ้งเองเนี่ยมิ้งบอกเลยว่าเป้าหมายทางด้านน้ำหนักเป้าหมายทางด้านการมีวินัย กี่วันกี่วันในการรับประทานกี่วันต่อสัปดาห์เนี่ยมันไม่ใช่เป้าหมายของมิ้งอีกต่อไปแล้วนะคะเพราะมิ้งมีเป้าหมายที่ใหญ่กว่านะคะนั่นก็คือเป้าหมายการมีนิสัยการรับประทานที่ดีให้ติดตัวเราไปตลอดชีวิตนะคะหนังสือเล่มนี้พูดอย่างหนึ่งซึ่งดีมากๆนะคะก็คือ หนังสือเล่มนี้บอกว่าการที่เราจะทำอะไรสักอย่างเนี่ยค่ะเราควรต้องระบุให้ชัดหรือพิจารณาให้ดีนะคะว่าอะไรคือสิ่งที่จำเป็นสำหรับเรานะคะไม่ใช่เราทำแค่ในสิ่งที่เราต้องการจะทำเท่านั้นนะคะแต่สิ่งนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นกับเราไหมทำแล้วเราจะรู้สึกอิ่มเอมไหมจะมีความรู้สึกผิดตามมาหรือไม่นะคะซึ่งการรับประทานก็เช่นเดียวกันนะคะถ้าเราพิจารณาว่าสิ่งที่กำลังจะรับประทานเข้าไปเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราร่างกายเราต้องการจริงๆหรือไม่นะคะทานแล้วเนี่ยเราจะมารู้สึกผิดตามหลังหรือเปล่าหรือจะรู้สึกดีจากการรับประทานนั้นหรือไม่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมิ้งมีความรู้สึกว่า การได้พิจารณาก่อนรับประทานในสิ่งเหล่านี้ค่ะก็เป็นเรื่องที่ทำให้เรามีนิสัยการรับประทานที่ดีขึ้นนะคะก็อย่างที่บอกนะคะว่า ตอนนี้เนี่ยค่ะมิ้งรู้สึกว่าตัวเองเนี่ย รู้สึก ควบคุมนิสัยทางด้านการรับประทานได้ดีขึ้นนะคะแม้ว่าจะทำได้เพียงไม่กี่เดือนนะคะแต่ก็ ไม่แน่ใจว่าจะยั่งยืนหรือไม่นะคะแต่มันมีความรู้สึกว่ามิ้งสบายใจแล้วก็ ทำสิ่งนี้ได้ดีขึ้นนะคะ ก็มิ้งตั้งใจนะคะที่อยากจะมีนิสัย การรับประทานที่ดีนะคะเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตไปจนกว่าชีวิตจะหาไม่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากฝากทุกคนเป็นกำลังใจด้วยนะคะว่า อยากให้มิ้งเนี่ยโอเคทำให้ได้แบบตลอดรอดฝั่งนะคะถ้ามิ้งทำได้เนี่ยก็หวังว่าจะได้มาแบ่งปันประสบการณ์ส่วนตัวกับทุกท่านในโอกาสต่อไปนะคะสำหรับกฎ4ข้อนะคะเดี๋ยวมิ้งทวนให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะกฎ4ข้อก็คือ กฎข้อแรกนะคะขอให้ทานเมื่อหิวรับประทานสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายหรือสิ่งที่ร่างกายเราต้องการจริงๆนะคะทานแต่ละคำอย่างมีสติรู้ตัวหยุดทานเมื่อร่างกายได้อาหารเพียงพอแล้วนะคะส่วนที่มิ้งอยากจะเสริมเพิ่มขึ้นไปนะคะนอกจากกฎ4ข้อจากหนังสือแล้วเนี่ยมิ้งก็มองว่านอกจากจะทานสิ่งที่เป็นประโยชน์จากทางกายแล้วกับทางกายทางร่างกายของเราแล้วนะคะเราก็สามารถที่จะปล่อยตัวเองให้ทานสิ่งที่มีประโยชน์กับเราทางด้านจิตใจได้บ้างนะคะแต่ก็ขอให้ทานอย่างมีสติรู้ตัวพอประมาณนะคะที่สำคัญอย่าปล่อยให้ตัวเองหิวจัดนะคะทั้งทางด้านร่างกายและก็จิตใจถ้าเราปล่อยตัวเองให้ไปถึงจุดนั้นเมื่อไหร่นะคะอะไรก็จะยั้งเราไม่อยู่พลังทำลายล้างเราจะสูงมากๆเลยนะคะสรุปก็คือนะคะยอมรับด้านลบของตัวเองอย่าบังคับอย่าฝืนค่อยๆทำไปอย่างมีสตินะคะก็สำหรับวันนี้นะคะก็คิดว่ามิ้งก็คิดว่าหัวข้อเนี่ยหรือเนื้อหาก็น่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านเช่นเดียวกันนะคะก็สำหรับวันนี้มิ้งก็คงต้องขอลาไปก่อนนะคะเช่นเดิมก็มิ้งขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะมีสุขภาพจิตใจที่เข้มแข็งนะคะแล้วก็เราก็จะมีร่างกายและจิตใจที่แข็งแรงไปพร้อมๆกันนะคะในตอนหน้ามิ้งจะมีอะไรมาบอกเล่าหรือมาแบ่งปันก็ฝากติดตามรับฟังกันด้วยนะคะแล้วก็พบกันใหม่ในตอนต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ